สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมกับกระบะตัวใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น New Nissan Navara King Cab Calibre E ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ตัว Black Edition ด้วยค่ะ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะที่จะพาทุกท่านไปรับชมจะเป็นคันสีแดงคันนี้ค่ะ จะบอกว่าดูหล่อดูเท่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวรถกัน มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ มาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ จะบอกว่าในตัวนี้ ที่โดดเด่นสะดุดตาเลยค่ะ ในตัวโฉมนี้ที่เขาให้มาก็จะเป็นสติกเกอร์ด้านหน้าค่ะ นี่ที่เป็นลายบ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็น Black Edition ค่ะ เป็นสติกเกอร์สีดำ สีเทา แล้วก็สีขาวที่ตัดตัวรถที่เป็นสีแดงมากๆเลยค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ มากับฟอนต์นาวาร่าด้านบนค่ะ พื้นด้านในจะเป็นสีดำนั่นเองที่เข้ากับกระจังหน้าด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำด้วย มีตัวตัดเส้นด้านข้างที่เป็นลักษณะรูป V นี่แบบนี้เลยค่ะ ตามเอกลักษณ์ของตัวนิสสันเลย โลโก้สัญลักษณ์ของนิสสันตรงกลางขนาดใหญ่ค่ะ พื้นด้านในจะเป็นสีดำเงาค่ะ เป็นตัวเส้นโครเมียม ล้อมวงแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลงมาด้านหน้า ด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำตัดเส้นด้านในสองเส้นค่ะ ที่เป็นสีดำเงาอีกด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวด้านหน้าดูเด่นและดูดุใหญ่มากขึ้นค่ะ ไปที่ไฟหน้ากันดีกว่าค่ะ ไฟหน้าก็สวยมากๆเลย โคมขนาดใหญ่ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบสี่ดวงแบบนี้ พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ แบบ แอล อี ดี ด้วย ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกลาง จะอยู่สัญลักษณ์ตรงกลางแสงสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวครอบค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์แบบรังผึ้งสีดำนั่นเองค่ะ นี่ทางด้านนี้เลย มาดูฝั่งด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ที่เห็นเลยสะดุดตาเลยก็กับซุ้มล้อขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะมีหมุดมาให้เราด้วย ได้ไปแบบนี้เลย ล้อด้านล่างก็สวยไม่แพ้กันค่ะ ล้อด้านล่างจะเป็นล้ออัลลอยค่ะ ขนาดใหญ่เลยเห็นไหมเอ่ย จะเป็นตัวก้านขนาดใหญ่แบบนี้เลย ขนาดสีดำเงาด้วย อ่า เป็นสีดำเงาเลย ยางค่ะ จะเป็นของโตโยค่ะ ตัวนี้สเปคยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นอิสระ ปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างค่ะทางด้านนี้ค่ะนี่เป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวตรงกลางเอาไฟเลี้ยวยาวมากเลยนะให้ตัวนี้มาด้วยแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะด้านล่างตรงนี้ค่ะจะมีตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้เราใช้งานในตัว Black Edition นี้ด้วยค่ะ ตัวเบ้าจับหรือตัวด้ามจับเปิดประตูจะเป็นสีดำเงาพร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะแล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ นี่เป็นแคปประตูบานใหญ่แบบนี้เลยบันไดด้านข้างค่ะก็ทำให้ ทุกท่านเข้าไปภายในห้องผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายค่ะตัวนี้จะเป็นสีดำเต็มแผ่นแบบนี้เลย มาที่ฝั่งด้านหลังค่ะนี่ตัวสติกเกอร์ติดที่อยู่กับแคปแล้วก็กับตัวกระบะด้านท้ายค่ะนี่มีสติกเกอร์ให้เราเลย นี่มาถึงซุ้มล้อค่ะด้านหลังที่เป็นสีดำมีหมุดให้เราด้วยอ่าครบทุกจุดเลย ด้านหลังก็จะมีตัวฟอนต์ Black Edition มาค่ะ สีแดงใส่สติกเกอร์แบบนี้ก็สวยมากๆเลยนี่ไปที่ล้อด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ล้อด้านหลังค่ะยางของโตโยค่ะตัวนี้นี่สเปคยางเบอร์ด้านหลังเบอร์เดียวกันเลยค่ะ สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะล้ออัลลอยด้านหลังก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วสีดำเงาด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะมาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหลังค่ะที่เป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพค่ะ มาดูด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ ด้านท้ายในตัวรถก็มีนี่เลยไฟท้ายมาพร้อมกับไฟเบรกค่ะที่เป็น แอล อี ดี ที่อยู่ด้านบนแล้วก็จะมีไฟหรี่ด้านนี้มาสีแดงแบบนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัว E ค่ะเป็นตัว Caliber E นั่นเองนี่ มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังมีตัวสัญลักษณ์ของนิสสันค่ะตัวเปิดกระบะด้านท้ายจะเป็นสีดำพร้อมช่องเสียบกุญแจเลยมีให้เราล็อกได้ด้วยเพื่อที่ป้องกันการขโมยหรือโจรกรรมของในกระบะท้ายนั่นเองค่ะมีสติกเกอร์ด้านหลังติดมาให้แบบนี้ด้วย ฟอนต์นาวาร่าค่ะแล้วก็ลงมาด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ตัวแป้นเหยียบตรงนี้ค่ะเพื่อก้าวเข้าไปในกระบะท้ายก็จะมีจุดเซ็นเซอร์ค่ะด้านหลังมาให้สี่จุดเพื่อกะระยะในการถอยจอดนั่นเองค่ะ นี่มีตัวตัดด้านหลังเป็นสีดำเงา ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างค่ะหนึ่งเส้นเลย เดี๋ยวเราเปิดกระบะท้ายดูกันค่ะ กระบะด้านท้ายค่ะนี่จุของได้กว้างค่ะตัวนี้จะเป็นตัว King Cab เนาะก็สามารถจุของวางของวางสัมภาระต่างๆได้สบายเลยมีหูเกี่ยวสีดำ ถึงสี่จุดค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมภายในพื้นที่ของห้องผู้โดยสารส่วนของแคปกันค่ะ มาค่ะ นี่เราก็จะเปิดประตูแบบนี้แล้วก็เข้าไปด้านใน นี่ค่ะ แล้วก็ก้าวเข้ามาเลย นี่ก้าวเข้ามานั่งแบบนี้ค่ะ ภายในตัวรถก็กว้างขวางค่ะ สามารถนั่งได้สะดวกสบาย อยู่ที่การใช้งานของเราค่ะ เราสามารถเพิ่มเบาะตัวเบาะหนัง หรือเบาะผ้า เพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้อย่างสะดวกสบาย หรือต้องการบรรทุกสัมภาระต่างๆ ก็สามารถถอดเบาะตัวนั้นออกแล้วก็วางลงไปได้เลยค่ะ จุของได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ มีตัวเก็บของกล่องเก็บของด้านล่าง มีให้ทั้งฝั่งของด้านหลังคนขับ แล้วก็ฝั่งที่อาจินั่งอยู่ด้วยค่ะ ตรงกลางก็จะมาพร้อมกับช่องปรับอากาศหรือช่องแอร์ด้านหลัง นี่เพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังใช้งานได้สะดวกค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ มาทางฝั่งของประตูด้านข้างกันบ้างค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเปิด มีสายเบลต์ด้านข้าง กระจกบานใหญ่เพื่อมองทัศนวิสัยด้านนอก ตัวจับเปิดสามารถสอดมือลงไปแบบนี้ได้เลย มีช่องวางขวดน้ำค่ะ หรือช่องวางของด้านข้างด้วยค่ะ มาที่ฝั่งของคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่ด้านนี้ก็จะมีตัวเปิดที่เป็นสีดำ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ มีตัวปุ่มฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกพับกระจกค่ะ มีตัวกระจกไฟฟ้าทั้งสองบานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับ แล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบมาด้วย มีช่องวางขวดน้ำ ช่องวางของด้านข้าง นี่น่าใช้มากเลยค่ะ เพราะว่าแค่ภายนอกตัวรถก็ดูน่าใช้มากๆเลย มาก้าวเข้ามาภายในตัวรถกันค่ะ เข้ามานั่งภายในตัวรถด้านนี้ได้เลยนี่ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการการใช้งานของเราได้เลย นั่งได้สบายมากๆค่ะ ตัวพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสามก้าน ใช้ทิศทางในการใช้งานได้สองทิศทางค่ะ ตัวนี้ปรับได้สองทิศทาง เดี๋ยวมาดูปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านขวากันบ้างค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านขวาก็จะมีในส่วนของ Type A Type B สามารถใช้รีเซ็ตด้านนี้ได้เลย เป็นการใช้งานเช็คระยะหรือการขับขี่ของเราก็สามารถเลือกฝั่งด้านนี้ มีปรับแสงลดแสงของเรือนไมล์ค่ะ ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ นี่ค่ะ ก็จะคือตัว Nissan Navara King Cab Calibre E Black Edition ค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารด้านในกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านมาอยู่ภายในตัวรถของ New Nissan Navara King Cab ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันค่ะ เป็นตัว King Cab Calibre E ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เดี๋ยวเราทำการเปิดเรือนไมล์ให้ดูเลย นี่ เรือนไมล์ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีมาตรวัดมาให้เราด้วย อ่า กดขึ้นมาเลย มาตรวัดตรงนี้ค่ะ จะเป็นจอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ บอกอุณหภูมิภายนอกตัวรถ บอกเวลา บอกการขับขี่ แล้วก็บอกน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ การเข้าเช็คระยะก็สามารถเปิดดูด้านนี้ได้เลย ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นอัตราเร่งมาพร้อมเข็มค่ะ แสงสีขาว ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นตัววัดรอบนั่นเองค่ะ มีไฟฉุกเฉินกรณีต่างๆขึ้นโชว์บอกเราค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานมาพร้อมระบบการใช้งานต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านขวา มีนี่สัญลักษณ์ต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรับสายระบบสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ปุ่มในการใช้งานค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกปรับด้านนี้ได้เลย ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง ระบบการใช้งานค่ะ แล้วก็สามารถเลือกกดทางด้านซ้ายด้านนี้ได้เลย เพื่อให้เราดูการใช้งาน มีสัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัยค่ะ ทางฝั่งด้านหลังพวงมาลัย ด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ เป็นไฟส่องสว่างในการใช้งานของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ พร้อมด้านหลังที่เป็นแสงสีส้มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ ใช้งานได้สะดวกเลย นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงกลางกันบ้างค่ะ นี่คันนี้ได้ใส่ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เราค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกดูการใช้งาน ลมยางด้านหน้า เปิดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวให้ดูด้านนี้เลย อ่า นี่ค่ะ ของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาที่หน้าจอค่ะ หน้าจอทัชสกรีนตรงนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว แล้วก็เลือกดูไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี ยู เอส บี การเชื่อมต่อแบบสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธค่ะ นี่การเชื่อมต่อแบบไร้สาย เราก็สามารถเลือกการใช้งานได้เลย ข้อมูล ระบบการตั้งค่าในตัวหน้าจอทัชสกรีนก็สามารถเลือกใช้งานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่านาฬิกา กำหนดเมนูหลัก กำหนดมีเดียที่ใช้ประจำ หรือตั้งค่าตัวกล้องนั่นเองค่ะ นี่ตั้งค่าหน้าจอแสดงผลก็สามารถเลือกมีเฉดสีให้เราเลือก มีคอนทราสต์ความสว่าง มีสีระดับสี แล้วก็สามารถปรับเลื่อนตรงนี้ได้เลย มีตัวปรับแสงลดแสงใช้งานอัตโนมัติในตอนกลางวันและกลางคืนเลือกได้เลยค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ก็มาพร้อมกับระบบปรับอากาศค่ะ แบบอัตโนมัติ หรือปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาตามความต้องการได้เลย ปรับความแรงพัดลมค่ะ ก็สามารถเลือกปรับตามความต้องการการใช้งานได้เช่นเดียวกัน โหมดในการใช้งานของช่องลม ระยะทางไกลๆเราก็สามารถปรับเลือกตามความต้องการได้เลย ลงมาด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ก็จะมี power outlet charge ค่ะ หนึ่ง จุด ช่องวางของ มีปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์ค่ะ มีพอร์ต ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ มีช่องวางของด้านล่างด้วย เพื่อให้เราวางสมาร์ทโฟนค่ะ ในการเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ได้สะดวกสบายด้วย มีช่องวางของด้านข้างให้เราอีก วางเสียบสมาร์ทโฟนหรือกระเป๋าสตางค์ลงไปได้เลย เกียร์ค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาใช้งานง่าย มีตัวฟอนต์ด้านในค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เกียร์ อาร์ หรือเกียร์ถอยนั่นเอง ข้างบนก็จะเป็น หัวเกียร์เป็นแบบโครเมียม นี่หุ้มหนังสีดำ ตรงนี้ก็จะมีเบรกมือ ช่องวางแก้วน้ำวางขวดน้ำตรงกลางจะมีตัวเส้นตัดที่เป็นสีเทาค่ะ ปกติเราจะเจอที่เป็นสีเงินเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาทำให้กลืนกับภายในตัวรถที่เป็นสีดำด้วยค่ะ ที่เท้าแขนเป็นผ้าค่ะ ขนาดใหญ่ ในนี้ก็ยังมีช่องให้เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C แล้วก็ Power Outlet Charge ค่ะ กล่องเก็บของกว้าง วางไปได้เลย ปิดเก็บไปแบบนี้ค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้าค่ะ สีดำตรงกลางพร้อมลวดลาย ด้านข้างจะเป็นสีเทา สามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความสะดวกได้เลยค่ะ สามารถเลือกปรับได้เลย ทางฝั่งด้านหน้าด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเปิดค่ะ ตัวนี้ นี่ กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ นี่ค่ะ กว้างขวางมากๆเลย มีสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัย ด้านบนตรงนี้ ที่บังแดดพร้อมกับกระจกในการใช้งานมินิด้วย ไฟส่องสว่างด้วยค่ะ ฝั่งของคนขับด้านนี้มีที่เสียบบัตรให้ค่ะ ใช้งานได้เหมือนกัน มีทางฝั่งของ กล่องเก็บของด้านบนค่ะ เป็นช่องใส่แว่นด้านบน มีไฟส่องสว่าง เป็นแสงสีขาว ในตัวนี้มีกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมาให้เราด้วยค่ะ ปุ่มปิดเปิดปิดใช้งานได้เลย นี่ใช้งานง่าย ในนี้ยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ แล้วก็มีระบบควบคุมการลื่นไถลของรถค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ในตัว Nissan Navara King Cab Calibre E คันนี้กันค่ะ นี่ในตัวรุ่น Black Edition ด้วย มาค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมกัน ใครที่ชอบแบบนี้ก็มองหาก็สามารถสอบถามได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ขึ้นมา ใช้งานได้สะดวกค่ะ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบน แล้วก็หน้าตาของเครื่องยนต์พร้อมฝาครอบค่ะ มีสัญลักษณ์ของนิสสันตรงกลางมาให้เราด้วย เครื่องยนต์ค่ะ ในตัว New Nissan King Cab Calibre E ตัว Black Edition คันนี้ค่ะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม เทอร์โบค่ะ เครื่องยนต์รหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ดีเซล สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดสาม ลิตร สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก แปดสิบห้าจุดศูนย์ คูณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร กำลังอัด สิบห้าจุดสี่ ต่อหนึ่ง พ่วงระบบอัดอากาศ วี จี เอส Turbo พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะขับเคลื่อนล้อหลัง รองรับน้ำมันสูงสุดดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ ความจุถังน้ำมันค่ะ จะอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรค่ะ การใช้งานในตัวรถค่ะ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเนาะ ตามความชอบได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะที่จบลงไปค่ะ จะเป็นตัว New Nissan Navara King Cab Calibre E เกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ตัว Black Edition อีกด้วย สวยๆ แบบนี้สอบถามมาได้เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI New Car Family กันด้วยค่ะ ติดต่อรถยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแบรนด์ไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ หรือติดต่อรีวิวโปรโมทสินค้า ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์เดียวกันเบอร์นี้ได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยเบอร์นี้เหมือนกันค่ะ อาจิจะเป็นคนอ่านเองตอบเองทุกข้อความค่ะ ยังไงฝากกันด้วยนะคะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ